สวัสดีค่ะ วันนี้นำจะมาพูดถึงความเกี่ยวข้องของกฎจักรวาลกับโยคะนะคะ กฎจักรวาลกล่าวว่าส่วนไหนโฟกัส ส่วนนั้นยิ่งขยายถูกไหมคะ เราจะเคยได้ยินกันอยู่แล้ว คราวนี้นำเอามาปรับใช้กับโยคะได้ยังไงนะคะ โยคะคือส่วนไหนใช้งาน ส่วนนั้นเติบโต ส่วนนั้นพัฒนา นำหมายถึงร่างกายของเราค่ะ ส่วนไหนที่เราใช้งานเขา เช่นเรา ออกกำลังกายแขน ออกกำลังกายขา ส่วนนั้นของเราก็คือจะเติบโตแข็งแรง แขนของเราก็จะเป็นมีกล้ามเนื้อ ขาของเราก็จะมีกล้ามเนื้อ ส่วนไหนใช้งาน ส่วนนั้นแข็งแรง ส่วนไหนใช้งาน ส่วนนั้นเติบโต เป็นแบบนี้เสมอค่ะ นั่นทำไมเวลาที่เราออกกำลังกายหรือเราฝึกโยคะเป็นประจำร่างกายของเราถึงแข็งแรงขึ้นทั้งร่างกายทั้งตัวเลยนะคะ เพราะว่าโยคะที่นำให้ผู้ฝึกของนำส่วนใหญ่ฝึกเนี่ยจะเป็นโยคะที่ทั้งตัว แล้วส่วนใหญ่จะเป็นท่ายืนด้วย จะเป็นชุดของ standing sequence ซึ่งเป็นท่ายืน ท่ายืนสิ่งที่ได้คืออะไร เวลาเรายืน ฝึกอะไรกับร่างกาย การยืนคือขาทำงาน ข้อเท้าทำงาน ข้อเข่าทำงาน แกนกลางลำตัวทำงาน เพราะนอกจากเวลาเรายืนแกนกลางลำตัวทำงาน แล้วกระดูกสันหลังยิ่งต้องทำงานใหญ่ เพราะนำจะต้องให้มีการยืดลำตัว ยืดลำตัวยืดเพื่อให้กระดูกสันหลังเนี่ยยืดยาวๆนะคะ แล้วก็ค่อมลำตัวลง หงายลำตัวไปด้านหลังได้ คือการเปิดอกแบบนี้ค่ะ จริงๆแล้วเวลาที่นำให้ผู้ฝึกของนำทำนะคะ จะทำทุกท่าเลย ส่วนไหนใช้งาน ส่วนนั้นเติบโต ดังนั้นคนที่ฝึกโยคะกับนำส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้งานในทุกๆส่วน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะพัฒนาไปในสิ่งที่เห็นเลยคือมีกล้าม กล้ามก้น กล้ามขา กล้ามแขน แล้วก็หน้าท้อง แกนกลางลำตัวแข็งแรง คือได้ทั้งตัวค่ะ เนี่ยแหละค่ะ ง่ายๆ จริงๆไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกฎจักรวาลมากมาย แต่นำก็เอามาเกี่ยวข้องกันให้เห็นว่าเฮ้ยมันก็จริง กฎจักรวาลเขาบอกว่าโฟกัสสิ่งใดสิ่งนั้นขยายถูกไหมคะ เราก็ไม่ได้สนต้องสนใจอะไรมาก เราก็เอามาปรับใช้กับเรื่องที่มันเราเห็นได้จริงจัง สิ่งที่เราปฏิบัติอยู่จริงๆ สิ่งไหนใช้งาน ส่วนไหนใช้งาน ส่วนนั้นแข็งแรง นี่คือเรื่องจริงเสมอเลยค่ะ มาฝึกโยคะกันนะคะ เป็นประจำสม่ำเสมอ เพราะโยคะเนี่ยได้ความแข็งแรงได้กล้ามเนื้อของทั้งร่างกายเลย แล้วก็แข็งแรงเนี่ยสิ่งสำคัญสำคัญสำคัญมากๆ ได้สมาธิค่ะ แล้วก็แข็งแรงจากภายในออกมาสู่ภายนอก นี่คือสิ่งที่ดีมากๆที่โยคะให้กับผู้ฝึกโยคะในทุกๆคนค่ะ แล้วพบกับคลิปดีๆสุขภาพแบบนี้อีกนะคะ บ๊ายบาย